มาด้วยหน้านี่ดำเป็นฝ้า แล้วตัวเองก็เป็นต้อมาก่อนอ่ะเล่าให้ฟังอ่ะชื่ออะไร
ชื่อดม
เอาดังๆไมค์ใกล้ปากหน่อย
ชื่อดมค่ะ
อ่ะชื่อดมนะชื่อดมนะดมดมอ่าเออก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไร
ค่ะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องตาเป็น ต้อกระจก
เออต้อกับ
ต้อลม
ต้อลมกับต้อกระจกอ่าโอเค แล้วมันมีความทรมานยังไงจ๊ะ
โอ้ยทรมานมากค่ะใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ย
เออ เออ
ต้องพกแว่นสองอันนะคะ
ต้องพกแว่นสองอันทำไมต้องพกแว่นสองอันนะครับ
ถ้าอยู่ในร่มก็ใช้แว่นในนี่ค่ะพอออก
เออ
ข้างนอกก็ใช้แว่นสี
อ๋อ ถ้าอยู่ในร่มใช้แว่นใส แต่เวลาออกโดนแดดต้องใช้แว่นกันแดด มันดำๆใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าเกิดไม่ใส่แว่นกันแดดตาเราจะเป็นยังไง
มันจะแสบตาไปหมดเลยค่ะ
อืมอาการของต้อลมต้อกระจกมันจะเป็นอย่างนี้คือเวลาโดนแสงเวลาโดนลมเนี่ยน้ำตามันจะไหลพรากพรากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นต้อกระจกเนื่องจากว่ามีวุ้นในตา แล้วเคยไปหาหมอไหมพี่ดม
เคยไปค่ะ
หมอให้ทำอะไร
หมอก็นัดผ่าแล้วค่ะ
นั่นหมอให้นัดผ่าแล้วได้ผ่าไหม
ไม่ได้ผ่าค่ะ
ทำไมล่ะ
มาเจอแม่โป่งกับคุณเชอรี่คุณหนุ่มค่ะ
อ๋อเจอยายโป่งเสร็จนะสิ <laughs> ยายโป่งบอกว่าไง
บอกว่า น้าดม
เออ
ไปผ่าตามายังบอกยังค่ะ
เออเออเออ
น้าดมลองเอากาแฟสายตาไปกินบ้างไหม
เออ
กาแฟอีกแล้วเหรอ
เออเออเออ กาแฟอีกแล้วเหรอแล้วแสดงว่าโดนกาแฟมาหลายยี่ห้อแล้วสิ
ก็เพื่อนเขาบอก ยายดมเรากินกาแฟนี่อยู่ยายดมกินไหมมันใช้ช่วยเรื่องสายตาได้
เออ ไอ้ก่อนนั้นนี้ไม่ใช่ยี่ห้อเรานะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ยี่ห้ออะไรก็ช่างเถอะ
เออเออช่างมันเดินช่างมันเดิน เออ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 อ่ะ
เขาบอก กาแฟก็เหรอนึกในใจแต่ไม่ได้พูดไม่โป่งได้ยิน
เออ เออนึกในใจวันนี้จะพูดให้ฟัง
เดี๋ยวแม่โป่งก็เสียใจ
เออ เออวันนี้วันนี้ ยายโป่งก็ไม่เสียใจง่ายๆหรอก อ่ะว่ามา
โอ้ยนึกอยู่ตั้งหลายเดือนค่ะตัดสินใจตั้งหลายเดือน
โอ้โหกาแฟกล่องร้อยเก้าเก้านึกตั้งหลายเดือน มิน่าเลยถึงได้เป็นต้อกระจกนานไงนึกอยู่หลายเดือนไง ยังไงยังไงต่อ
พอเงินเดือนออกก็เลยบอก
เออ เงินเงินต้องรอเงินเดือนออกก่อนนะ
ค่ะ
ค่อยซื้อกาแฟได้นะ
ใช่
พอเงินเดือนออกเอาแล้ววะ
เอาวะเป็นไงเป็นกัน
เออเอา อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นไงเป็นกัน
เออเออเออ
แค่กล่องเดียว
ตั อ่ะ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 ต่อมายังไงต่อบอกกินเข้าไปยังไง
พอกินเข้าไป วันแรก
เออ
นอนไม่หลับเลยค่ะ
โอ้ ทำไมเสียดายตังค์หรือว่ามันทำให้นอนไม่หลับ
มันทำให้ให้นอนไม่หลับ
เออเออเออ
กินห้าโมงเย็น
เออ
พอจะหลับก็เที่ยงคืน
เอออันนี้เขาเรียกว่านอนไม่หลับ
พอตีสามต้องตื่นไปทำงาน
เออ
พอตื่นขึ้นมามันไม่เพลียไม่อะไรเลยค่ะ มันสดชื่นค่ะ
อืม เออ
พอวันที่สองวันที่สามมา ตาเริ่ม อ่าชัดขึ้นมองไฟก็มองได้
เออ
มองแดดก็มองได้
สู้แดดสู้ไฟได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พอวันที่สี่
กี่ซองนะกี่ซองนะ
หกซองค่ะ
หกซองสู้แดดสู้ไฟได้
ค่ะ
หลังจากที่สู้ไม่ได้มายี่สิบกว่าปีอ่ะยังไงต่อยังไงต่อ
พอวันที่สี่ออกมาทำงานช่วงบ่าย
อืม
ก็ใส่แว่นสีขาวออกมาค่ะ
เออ
พอไป
โดยที่ไม่ต้องใส่แว่นแว่นกันแดดเลย
จ้ะพอไปถึงที่ทำงานจอดรถ มองกระจกรถ อ้าว กูไม่ได้เปลี่ยนแว่นมานี่หว่าทำไมกูมาได้
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้รู้สึกกาแฟเป็นยังไงบ้างเอาบอกกับพี่น้องโดยตรงๆเลยอ่ะ
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็รู้สึกว่ากาแฟสุดยอดมากค่ะ
อืม
เพราะมันได้ทุกส่วน
เออ
จากที่เคยปวดคอ
เออเว้ย
แล้วก็เข่า
เจ็บเข่าเนี่ยกูว่างานเอากูขายไม่ได้ละทีเนี้ย
ขึ้นบันไดชั้นสองก็ขึ้นไม่ได้เลยค่ะมันจะดังก๊อบก๊อบ
เออเออเออ เหรอ
พอกินกาแฟ
นัดกู
มันก็ไม่ดังอีกเลยค่ะ
กาแฟแค่ปวดเข่าจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงค่ะ
เออวะภูมิใจไหมที่ได้กินกาแฟ
ภูมิใจค่ะ
รู้สึกเจ็บใจไหมที่คิดมานานตั้งสองเดือนน่ะ
รู้สึกเจ็บใจมากค่ะ
อ่ะปรบมือให้กับพี่ดมของเราด้วยครับโอ้โห